ไอ้ผอมทำเท่ไอ้สัตว์เด็กแว้นกลับใจอย่าฟอร์มเยอะถ้ามันชอบวินเทจถ้าชอบชอบไม่จริงอย่าเอาแต่ปิดอดีตเด็กแว้นไอ้สัตว์
ไหว ให้พวกผมมานั่งทำอะไรเนี่ย
ตอบคอมเมนต์ไง
อ๋อวันนี้มาตอบคอมเมนต์กัน
คุณจำอะไรไม่ได้ที่พิมพ์ไงตะเกีย คำถามแรกนะคะ
ตีเสลด
ตีทะเลอุ้ยตีทะเลอีกแล้วตีทะเลอีกแล้ว
อยากเริ่มขายเสื้อแบบพี่จะเริ่มยังไงดีครับ
ผมคิดว่าน่าจะเริ่มแบบให้ตัวเองดูแบบไม่ลำบาก ถ้าแนะนำก็คือแบบเริ่มจากเงินเก็บที่มีเล็กๆน้อยๆค่อยๆไต่เต้าไปนะกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อลงทุนอย่างนั้นผมไม่แนะนำเพราะถ้าสมมุติว่ามันพลาดแล้วมันพลาดเลยไงเริ่มจากสิ่งที่เรามีอย่างเช่นอ่ะคนตู้เสื้อผ้าในบ้านมาแล้วไปขายพอขายแล้วเห็นเงินมีลูกค้าเสร็จปุ๊บเราค่อยพัฒนาไปว่าเราจะขายแนวไหนต่อ
อืม
คอมเมนต์ที่2เรียนยากกว่าพี่โรงเรียนพ่อช่าง
คือผมเรียนมาด้วยกัน3 คนใช่ปะล่ะเรียนห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันเลยนะห้องเดียวกันเลย
ไม่จะมีคนหนึ่งในห้องเว้ยที่จะไม่มีใครอยากนั่งด้วยเวลาเรียน
ใช่
อ่ะพูดต่อ
กูเองอะ
อันนี้คือโยนมาแล้ว
เพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบอะ
ไหนซ้อมบรรยากาศห้องเรียนเนี่ย
อ่ะ
เป็นอาจารย์นะ
โอเคอ่ะ โอเคครับ
วันนี้มีโจทย์ interior ให้นะให้นักศึกษาไป
อ่ะ
ไอเดฟ
ออกแบบภายในนะฮะ
ไอเดฟ
decorate ห้องนี้
วันนี้เราไปกินเหล้าที่ไหน
มันจะอย่างนี้เลยเว้ยทุกคน
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
งานไม่รับฟังไม่เหี้ยอะไรเลยนะ
ไม่ยากถ้าคุณตั้งใจแล้วคุณชอบมันมุมานะกับมันไม่ยากไม่ยากครับ
คำถามที่3ถามได้ไหมครับพวกพี่เป็นอะไรกับแบรนด์ Deadstock ครับ
ผู้เป็นผัว
อะไรอ่ะ
ผู้ก่อตั้ง founder
3 คนฟาวเด็ดเจ้าของอ่ะ 3คน
ไอ้ผู้ร่วมก่อตั้งกันมาเจ้าของ
เริ่มทำ
ความจริงอ่ะไอ้ deztock ก็เกิดมาก่อนพอเกิดปุ๊บอ่ะไอ้ช่องไอ้ตรงเนี้ยเราก็ตั้งใจที่จะทำอยู่แล้วเพราะเราอยากทำกำลังซื้อข้าวอยู่ไอ้เหี้ยโจบอกว่า deztock ใช่ไหมเป็น dogtez ดิ
ผวน
หวนกัน dogtez ไม่เกี่ยวกับหมาเลยนะไม่เกี่ยวกับหมานะ
ไม่เกี่ยวเลยนะ ไม่เกี่ยวหมาอะไรเลย
ไม่เกี่ยวอะไร
ทำคลิปสอนซักเสื้อปีเก่าเสื้อวินเทจแบบที่ทำให้เสื้อเสียหายน้อยที่สุดให้ดูหน่อยครับผมอยากรู้มากเลย
ไอ้ดีนะเรื่อง
เดี๋ยวทำเป็นคลิปใน TikTok ให้แล้วกันเนาะไอ้แนะนำตรงนี้เลยก็คือไอ้สำหรับกูนะถ้าจะซักเครื่องอ่ะมันจะต้องมีถุงตะข่าย ใส่ไปในถุงตะข่ายแล้วก็โยนเข้าไปก็ได้
Shopee ซื้อ
แต่ว่าแฟบไอ้แฟบที่ใช้อ่ะไอ้เราจะไม่ใช้ผงซักฟอกเราใช้เป็นน้ำยาซักเพราะว่ามันจะไม่มีสาร
Shopee
ฟอกขาว แล้วก็ซักมือผมก็ชอบซักมือเพราะว่ามันซักน้อย
อยากให้พี่อธิบายคำว่า bootleg หน่อยครับคลิปถัดไปดิคลิปหน้าดิคลิปหน้า
คลิปหน้าก็ทำ เดี๋ยวคลิปหน้าไปทำเดี๋ยวไปดูคลิปหน้ารอดู
สรุปพี่แจ๊ดซื้อเสื้อตัวนั้นจริงไหมครับ
ตอบครับคุณโจ้
ไม่จริงครับ จริงจริงไอ้สัตว์พูดก่อนซื้อจริงแต่ว่าวันนั้นพี่แจ๊คเขาแกล้งกันหยอกกันเรารู้อยู่แล้วแบบวันนั้นคนดู40
ซื้อจริง
คนเองแกก็เข้ามาพอดีแล้วผมพูดคุยกันเรื่องแบบโม้เรื่องเงินเดือนไงแบบไอ้โก้แม่งเงินเดือนเดือน 800,000 F พี่แจ๊ด
อ๋อ
F ตัวสักล้านนึงให้เงินไดโก้หน่อย
อ่า
แจ๊ดก็เลย F มา 1.5 ล้าน
พี่มา1.5 ล้าน
แต่จริงๆเสื้อมัน 4,500 แคปไปลงไงเฮ้ยไอ้เหี้ยพี่แจ๊ดแม่งซื้อกูจะโชว์เลย
4,000 แต่
เป็น
ไป
วันนั้น
คงเป็นข่าวใหญ่โต
โฟกัส 1.5 ล้านเอ้าชิบหาย
ข่าวใหญ่โตลองดิดนิ้วข่าวดิโป๊ะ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 
อันนี้คลิปจากไอ้คอมเมนต์จากพันทิปเหมือนกัน
จากพันทิปคอมเมนต์บอกว่า ทำไมให้น้องฝากร้านแล้วดีดนิ้วไม่ขึ้นชื่อเฟซน้องเลยครับ
อุ้ย
เอา
ใคร
ต้องคุยกับใครใครตัดต่อคลิปนั้น
จัดการเลย
ยกมือขึ้น ลืม
แล้วต่อลืม
เอาขอโทษด้วยขอโทษน้องด้วยอ่ะแล้วดีนิ้วให้อันนี้นะ
ต้องขอโทษด้วย ดินครับ
เนี่ยเอาขึ้นเลยใหญ่ๆเลยตุ้มเลย
โอเคเดี๋ยวมีพนักงานติดต่อไป500นะ
เออ
เงิน500
ขึ้นใหญ่ๆเลยตุ้ม
ฟรีนะฟรีเราเล่นไอ้เหี้ยแต่ดราม่าอีก ฝากร้านน้องๆเขาด้วยนะฮะติดตามน้องๆน่ารักนะครับผม
ครับผม
เสื้อพวกนี้ตีราคาจากอะไรครับคิดเอาเองหรือมีราคากลางอยู่แล้วครับ
สำหรับผมว่าผมมองว่ามันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งครับมันแล้วแต่ความรู้สึกแต่เช่นบางตัวที่แบบว่าหายากๆเงี้ยเราพอใจตรงไหนเรารู้สึกไหนแล้วทุนเราแค่ไหนเราต้องการกำไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าแมทลิก้าวงอะไรเงี้ยที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าหาพอยังพอหากันได้เราก็อาจจะดูร้านข้างหรือบางทีเราอาจจะแบบว่าตั้งราคาสูงกว่าไอเพียงเพราะว่าเราได้มาแพง ไอที่เราได้มาแพงก็เพราะว่าเฮ้ยไซส์มันดีสภาพมันดีกว่านะ ใหม่กว่าหรือว่าสภาพเซอร์แต่มันได้ feel กว่าคือมันแล้วแต่สไตล์พ่อค้าไว้
ไอ้ผอมทำเท่ไอ้สัตว์เด็กแว้นกลับใจอย่าฟอร์มเยอะถ้ามันชอบวินเทจถ้าชอบชอบไม่จริงอย่าเอาแต่ปิดอดีตเด็กแว้นไอ้สัตว์
ไอ้ต้อยโจ้อย่าใส่แก้วโจ้ อย่าใส่แก้วอุ้ยเชี่ยแม่งเน้นกู
นานนั่งนานแล้วดิ
เหี้ย
อันนี้จากคลิป Vintage Never Die 3
EP 3เอ้ยล่าสุดเลยเหรอ
ไม่ 3
ตกใจโอ้ย2 ปีแล้ว
ปี
อ๋อ
นานแล้ว
ยังไงให้กูตอบยังไงวะ คือมันด่ากูอะ
ไอ้เหี้ย
แล้วกูจะตอบยังไงพูดเหมือนมึงเป็นพ่อเป็นแม่กูอะรู้แต่ไปทำรู้เรื่องไอ้เหี้ย รู้เกินไอ้เหี้ยมึงเกิดมามึงรู้เลยอะ
โอเคคลิปนี้เท่านี้ใช่ไหมหมดแล้วเนาะโอเคก็ฝากติดตาม
เราเล่น
ครับ
ช่อง dogtez ด้วยนะครับผม
ครับผมอะไรที่ดีๆพวกผมก็จะเก็บไปพัฒนาไปปรับปรุงคอมเมนต์ดีๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วย
โอเค
ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะฮะที่ยังติดตามและดูเราอยู่นะฮะยังไงก็ เหนียวแน่นนะครับเหนียวแน่นนะครับ
ขอบคุณครับ